โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่เขาเก็บของเก่านะครับเขาเป็นบ้านที่สะสมของเก่าไปรับซื้อมานะฮะแล้วหลังจากนั้น เขาก็จะนำไปขายนะฮะมีการแยกชิ้นแยกส่วนหรืออะไรต่างๆหรือสามารถที่จะหาของเก่านะฮะที่เป็นของมือสองนะฮะจากที่บ้านหลังนี้ได้นะครับจริงๆแล้วมีทุกจุดนะฮะที่เราสามารถที่จะหาของมือสองไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ของมือสองชิ้นไหนนะครับสำหรับการนำไปรีวิวในวันนี้นะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบริเวณที่ เก็บของไว้ ก็เราสามารถหาของได้หลายชิ้นเลยนะครับถ้าเกิดเราต้องการของมือสองเราสามารถที่จะ หาได้นะครับ ฝั่งนี้ ผมก็มาหา ของเก่า ที่เป็นราคามือสองก็ได้เลยนะครับ มีของใช้บางอย่างที่เราสามารถใช้ได้นะครับอย่างเช่นโต๊ะ เก้าอี้พวกนี้นะครับสามารถเป็นของมือสองได้สบาย นี่ครับของบางชิ้นเราก็สามารถที่จะ เอาไปขายเป็นของมือสองได้เลยนะครับ อย่างบางสิ่งบางอย่างผมยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ นี่เราสามารถเอาไปประกอบ เป็นของ เป็นสุกี้ได้ นะครับเราสามารถที่จะ เอาไป ขัดให้ใหม่แล้วก็สามารถที่จะเอาไปขายเป็นของมือสองได้เลยนะครับ อย่างปลั๊กตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะ เอาไปซ่อมข้างในนะครับแล้วสามารถเอาไปเป็นขายของมือสองได้เลยนะครับ ผม เคย นะครับมาเอาที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนสำหรับอันนี้ก็จะเป็นรถพ่วงนะครับ รถพ่วงที่อาจจะ เสียแล้วแต่ว่าอันนี้เราจะเก็บแยกไว้ นะครับที่ร้านก็จะเก็บแยกไว้เพื่อจะเอาไปซ่อม บางจุดนะครับแล้วก็สามารถเป็นขายเป็น ของมือสองได้อยู่นะครับนี่ อันนี้ก็คือช่างซ่อมนะครับช่างซ่อมและช่างชำแหละ ตากำลังทำงาน สำหรับอันนี้นะครับคนอันนี้ก็จะเป็น นะครับหม้อไฟฟ้าที่เราสามารถเอามาทำเป็น ของมือสองก็ได้นะครับถ้าบางชิ้นที่เราต้องเอามาซ่อมนิดๆหน่อยๆก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำที่บางส่วนนะพวก ฟิล์มพวกซินอะไรที่มัน ไม่ทำให้น้ำมันทำให้น้ำรั่วนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนแล้วใส่ใหม่ได้ ก็สามารถเอามาทำเป็นอุปกรณ์หรือว่าอะไรมือสองได้เหมือนกันนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพัดลมนะเป็นพัดลม ที่ ตากับยายไปหามาแล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถเอามาซ่อมเป็น ของใช้มือสองได้นะครับนี่ ของใช้มือสองถ้าใครสนใจที่อยากซื้อ ของใช้มือสองเนี่ยเราก็สามารถที่จะไป ตามร้าน รับของเก่าเนี่ยได้เลยนะครับ ในราคาที่ย่อมเยา ส่วนตรงนี้นะฮะนี่ก็เป็นอะไหล่ของรถจักรยาน ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปซ่อมนะครับ เอาไปซ่อมแล้วก็ สามารถที่จะขายเป็นอะไหล่ได้เลยนะครับนี่ อันนี้คือสิ่งที่ตา เก็บไว้นะฮะมีอะไหล่พัดลม ล้อรถอะไรต่างๆมีพัดลมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะได้อยาก ได้ของมือสองนะเราก็สามารถที่จะไป หาซื้อนะครับตามที่ เขาเก็บเกี่ยวกับ ตามที่เขารับซื้อของเก่าได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่ราคาถูกแล้วก็ สามารถใช้ได้อยู่นะครับ ก็เราสามารถหาของได้หลายชิ้นเลยนะครับถ้าเกิดเราต้องการของมือสองเราสามารถที่จะ หาได้นะครับ ฝั่งนี้ ผมก็มาหา ของเก่า ที่เป็นราคามือสองก็ได้เลยนะครับ มีของใช้บางอย่างที่เราสามารถใช้ได้นะครับอย่างเช่นโต๊ะ เก้าอี้พวกนี้นะครับสามารถเป็นของมือสองได้สบาย นี่ครับ นี่ครับของบางชิ้นเราก็สามารถที่จะ เอาไปขายเป็นของมือสองได้เลยนะครับ อย่างบางสิ่งบางอย่างผมยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ นี่เราสามารถเอาไปประกอบ เป็นของ เป็นสุกี้ได้ นะครับเราสามารถที่จะ เอาไป ขัดให้ใหม่แล้วก็สามารถที่จะเอาไปขายเป็นของมือสองได้เลยนะครับ อย่างปลั๊กตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะ เอาไปซ่อมข้างในนะครับแล้วสามารถเอาไปเป็นขายของมือสองได้เลยนะครับ ผม เคย นะครับมาเอาที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนสำหรับอันนี้ก็จะเป็นรถพ่วงนะครับ รถพ่วงที่อาจจะ เสียแล้วแต่ว่าอันนี้เราจะเก็บแยกไว้ นะครับที่ร้านก็จะเก็บแยกไว้เพื่อจะเอาไปซ่อม บางจุดนะครับแล้วก็สามารถเป็นขายเป็น ของมือสองได้อยู่นะครับนี่ อันนี้ก็คือช่างซ่อมนะครับช่างซ่อมและช่างชำแหละ ตากำลังทำงาน สำหรับอันนี้นะครับคนอันนี้ก็จะเป็น นะครับ หม้อไฟฟ้าที่เราสามารถเอามาทำเป็น ของมือสองก็ได้นะครับถ้าบางชิ้นที่เราต้องเอามาซ่อมนิดๆหน่อยๆก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำที่บางส่วนนะพวก ฟิล์มพวกซินอะไรที่มัน ไม่ทำให้น้ำมันทำให้น้ำรั่วนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนแล้วใส่ใหม่ได้ ก็สามารถเอามาทำเป็นอุปกรณ์หรือว่าอะไรมือสองได้เหมือนกันนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพัดลมนะเป็นพัดลม ที่ ตากับยายไปหามาแล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถเอามาซ่อมเป็น ของใช้มือสองได้นะครับนี่ ของใช้มือสองถ้าใครสนใจที่อยากซื้อ ของใช้มือสองเนี่ยเราก็สามารถที่จะไป ตามร้าน รับของเก่าเนี่ยได้เลยนะครับ ในราคาที่ย่อมเยา สำหรับตรงนี้นะฮะนี่ก็เป็นอะไหล่ของรถจักรยาน ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปซ่อมนะครับ เอาไปซ่อมแล้วก็ สามารถที่จะขายเป็นอะไหล่ได้เลยนะครับนี่